สวัสดีชาวโลกทุกคนนะครับ เจอกับผมไอน์นะครับ กลับมาเล่น PUBG ครั้ง ก็ยิงไว้ นี่เขาแจกสกินนี้ด้วย เอ้ยไม่รู้กี่วันนะ ใครยิงเหี้ย นี่ยิงจังเลย มันไปดิ นี่ผมเล่นในคอมนะ โอ้เครื่องบินสวยสัตว์ What's up bro? ภารกิจกดหนึ่ง
Wait.
เดี๋ยวอะไรอะ โอ้ยเหี้ยบานเลย โอ้มีโอ้ยเหี้ยมีของเยอะเหลือเกิน โอ้ย ของ ไม่ใช่ ใช่แหละแต่แม่งเพื่อนไปแล้วโอ้ยเพื่อน
Watch out!
Abi!
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งเพื่อนเล่นไปแล้ว
एक
ไปด้วยไปด้วย
एक शॉट में खाया यार एक
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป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 โอ้ยเหี้ยเพื่อนพาลงแต่เพื่อนตายคนแรกคือโอ้แม่งไอตัวนู้นแม่งไปก่อนเพื่อนเลย ผมก้อนหินตัวนี้เหมือนกอบเลยได้ ผมไปนู่นแล้วเพื่อนโอ้โหเร็วจริงไอ้สองตัวนี้มันมาทีมเดียวกันแน่เลยแคนเดียวกันนี่หว่านั่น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 โอ้ยเย็ดเคลูกซองจุดเครถโอ้ต้องปรับเมาส์แล้วอย่างเร็วอะมีคนไม่เอ่ยไม่น่ามีอะคิดแค่ลองใช้ลูกซองก่อนไหมเออว่าที่เออไม่เอาไม่เอาเลยไว้ชาร์จไว้ชาร์จเหมือน Free Fire ไม่แต่มัน drop เยอะไปเกินไปว่ะ โอ้อยากใช้เลย โอ้ย ไม่ใช่แล้วกัน วันนี้ผมจะใช้ AK แล้วกัน ถ้าตอนนี้ตาย ถ้าตอนนี้ไม่ได้ที่หนึ่งผมก็ ตาหน้าจะใช้ โอ้ยฟาร์มาส ไม่เอา โอเค ถ้าตอนนี้ไม่ได้ที่หนึ่งผมจะ เปลี่ยนเป็นไปใช้ไอ้ ฟาร์มาสหรือ นั่นแหละ M4 เอ้ยตก โดนไม่เข้าวะ แม่งเฮ้ย ใครดูช่องผมมันก็จะมึนๆหน่อยนะผม เมาส์มันเร็วเกิน เดี๋ยวค่อยไปปรับ จะได้ที่หนึ่ง จะได้ที่หนึ่งไหมเนาะ เอ๊ะ อุ้ยเชี่ย อ๋อไม่ใช่บอท บอท น่าจะบอทมั้งนะ เพื่อนไปไหน โอ้ยาเพียบ เดี๋ยวมันต้องออกมาจากไอ้ตรงนั้นอะ เฮ้ยมีคนยิงว่ะ ไปหาดีไหม เราไปหาดีกว่า ยึดเคมีไอ้ดอก อีเก็บไอ้ดอกที่ปะวะมันไกลเกินละมันไปด้วยกัน ไม่มีไอ้ดอกใกล้ๆว่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน มีแต่ผมคนเดียวที่เป็นคนไทยนะเนี่ย คนอื่นไม่มีภาษาอะไรไม่รู้ วันนี้ผมจะพูดเบาหน่อยครับ ผมเล่นตอนกลางคืนอะ ฟังมาอีกแล้ว กระตุกจัง เฮ้ย ปืนนี้
I got supplies.
โอเค เกราะสามเหรอ เอาไป แบ็คแพ็ค กระทะ กระทะฟาดหัวเพื่อน เฮ้ย มีคนยิงมา ไปกันดีกว่า มีไอ้ดับด้วย อย่า อย่า ถือกระทะกับวิ่งมือเปล่าอันไหนดีกว่าวะ โอ้โห ยิงกันสนั่น เพื่อนไปปะ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็มี เร็วเกินไป อยู่ คนอยู่ข้างหน้า
Enemies ahead!
เออ ได้หนึ่งเดียว โอ้ ยังดี นี่เป็นปืนที่เอาไว้ชาร์จ เพื่อนไปไหนวะ ไปเก็บตอนนี้ไม่ได้ เอาไหมครับ เฮ้ย มี ผมก็ยังเคียงของ มีคนอยู่ข้างหน้า อ้อมไป เออ ใช้ปืนนี้ชาร์จดิ เยอะจริง ยัดยาก่อน ให้เพื่อนรับกระสุนแทนไป เฮ้ย โอ้โห เช็ดเต้น ชิบหายแล้ว โอ้โห จบกัน